จุดจบสูบเรียง ทำไมเครื่องยนต์ V4 ถึงเป็นความหวังใหม่ของ Yamaha MotoRival จะพาไปดูกัน เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับตัวแข่ง motogp รุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายส้อมเสียง Yamaha ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แห่งความหวังลูกใหม่หมดจดแบบ V4 ซึ่งจะเข้ามาแทนที่ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ในการแข่งขันฤดูกาลหน้า วันนี้เราเลยจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันว่าทำไม Yamaha ถึงต้องลงทุนเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ แล้วมันจะส่งผลกับทิศทางของพวกเขาในอนาคตอย่างไร ตัวรถคันใหม่นี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่หมดจด ซึ่งใหม่จนมันไม่สามารถแชร์ชิ้นส่วนอะไรร่วมกับตัวแข่งรุ่นปัจจุบันได้เลย โดยมันถูกพัฒนาขึ้นในอิตาลีเป็นหลัก และจะมีทีมงานจากญี่ปุ่นเข้ามาเสริมการพัฒนา ต่างจากรถรุ่นปัจจุบันที่มีหัวหอกเป็นฝั่งญี่ปุ่น นอกจากนี้ตัวรถรุ่นใหม่ยังไม่มีการประกาศชื่อของมันออกมาอย่างเป็นทางการ เรารู้เพียงแค่ฉายาในตอนนี้ว่า Plan V เท่านั้น นักทดสอบหลักคืออันเดร โดวิซิโอโซ และอากุสโต เฟอร์นันเดส ซึ่งนักแข่งคนหลังมีอายุน้อยกว่าและมีความสดใหม่มากกว่า จะมารับหน้าที่ทั้งการทดสอบและการแข่งจริงในสนามผ่านสิทธิ์ wild card เพื่อให้ตัวรถสามารถใช้แข่งจริงได้แบบเต็มฤดูกาลได้ในปีหน้า ส่วนนักแข่งเต็มเวลาจะยังคงใช้รถรุ่นเดิมต่อไป เนื่องจากเป็นรถที่พร้อมสู้ในสนามมากกว่า ซึ่งเหตุผลที่ Yamaha ตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางมาใช้เครื่องยนต์แบบ V4 ส่วนหนึ่งเป็นเพราะธรรมชาติของการแข่งขันและกติกาของ motogp ในปัจจุบัน นั้นสร้างข้อได้เปรียบให้กับเครื่องยนต์แบบสูบ V ได้มากกว่า คือไม่ใช่ว่าผู้จัดสร้างกฎออกมาเพื่อช่วยรถสูบ V แต่เพียงแค่รถสูบ V นั้นทำหน้าที่ได้ดีกว่าภายใต้กติกาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันของ Yamaha ในตอนนี้คือการขาดแรงยึดเกาะที่ล้อหลัง เครื่องยนต์สูบ V ที่มีเสื้อสูบครึ่งหนึ่งอยู่ด้านหลังจะช่วยกระจายน้ำหนักไปด้านหลังได้มากขึ้น เพิ่มการยึดเกาะที่ล้อหลังทำให้สามารถเร่งออกจากโค้งได้แรงมากขึ้น เสริมเอกลักษณ์ที่ดุดันอยู่แล้วของเครื่องยนต์สูบ V ให้ดีขึ้นไปอีก ต่างจากสูบเรียงที่เน้นความเรียบเนียนเป็นหลัก และถึงแม้ว่าเครื่องยนต์แบบสูบเรียงจะทำเวลาต่อรอบได้ไม่แย่ไปกว่าเครื่องยนต์แบบสูบ V เลย แต่การที่เครื่องสูบ V สามารถพลิกรถซิกแซกได้ไวกว่าทำให้มันมีข้อได้เปรียบในการแซงและต่อสู้กับคู่แข่งในโค้งแคบๆ ต่างกับรถสูบเรียงที่เน้นทำความเร็วสูงในโค้งกว้าง แต่การปะทะกับคู่แข่งกลับทำได้ไม่ดีเท่า สิ่งที่หลายคนน่าจะสงสัยในตอนนี้คือเรื่องของความคุ้มค่า เพราะอย่าลืมว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่ motogp จะยังใช้กติกาแบบปัจจุบันอยู่ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้กติกาใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด มันจึงดูไม่มีเหตุผลเลยที่ Yamaha จะพัฒนารถใหม่ขึ้นมาทั้งคันเพื่อแข่งแค่ฤดูกาลเดียว ซึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจเล่นใหญ่ขนาดนี้เป็นเพราะตอนนี้พวกเขาเห็นความเป็นไปได้กับเครื่องยนต์แบบสูบ V แล้ว แต่จะให้เปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์สูบ V ทีเดียวในฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด ไปเลย ก็ดูจะเป็นการเริ่มต้นที่เสี่ยงเกินไปสำหรับทีมฝันใหญ่แบบพวกเขา เราต้องไม่ลืมว่าในตอนนี้ Yamaha แทบไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องยนต์แบบสูบ V เลย เพราะพวกเขาใช้แต่เครื่องยนต์แบบสูบเรียงมาโดยตลอด การได้ลองของใหม่สักฤดูกาลหนึ่ง จะทำให้พวกเขามีข้อมูลมากขึ้นในการพัฒนารถแข่งคันใหม่สำหรับยุคใหม่ในอนาคต
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย